โอ้ น่าจะเป็นพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเสวยสุขนะครับ นี่ครับ เป็นงาน ศิลป์นะครับ งานศิลป์ต้องเข้าใจนะครับ ราคา
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก
ผมมาที่ห้างไอคอนสยามนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชม ชมรมพระเครื่องสุขสยามนะครับ ก็จะมีพระเครื่องของเก่า พระพุทธรูปเครื่องประดับหยกพลอยอัญมณีนะครับ อยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะทุกคน เคยมา ถ่ายให้เพื่อนๆดู นานแล้วนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรเพิ่มอีกนะครับ ขึ้นมาก็จะเห็นเลยนะครับนี่พระพิฆเนศนะครับ โอ้มี กุมารด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะมี พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับโอ้สวยมาก ดูเข้มขลังเลยนะครับ โอ้มีพระปิดตาด้วยครับ ชุดไหว้สำหรับขอพรพ่อพระพิฆเนศและพระพรหมนะครับ นี่ครับมาขอพรได้นะครับ โอ้พระพิฆเนศนี่สวยเลย นี่ครับ พระพิฆเนศนะครับ ขอเชิญ ไหว้ขอพรพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ มีพระพรหมด้วยนะทุกคน โอ้ วัตถุมงคลก็เยอะนะครับมี หลวงปู่ทวดนะครับ เกจิดังเลยนะครับมารวมอยู่ที่นี่นะครับโอ้ เยอะกว่าเดิมนะครับเยอะกว่าเดิม นี่ มีหลายแบบนะทุกคน มีพระสมเด็จ แล้วก็ เหรียญเกจิดังนะครับ มีกำไลนะครับ พยัญนะครับ ราคาต้องมาสอบถามเองนะครับ โอ้เป็นควายธนูหรือเปล่า 1,000นะครับ หุ่นพยนต์ก็มีนะครับ 1,500ก็มีหลายอาจารย์หลายสำนักนะครับ ตะกรุดก็มีตั้งแต่ 1,500นะครับ ตะกรุด กาละเวก เรียกนางนะครับครูบาอุ่นนะครับโอ้ 1,500นะทุกคน มีหลายแบบ นี่ก็คือ โอ้นี่เป็นกุมารนะครับ มีรวมกุมารทองเลยนะทุกคน นี่ เป็นร้านที่ กุมารทองล้วนๆเลยครับ ถ้าใครชอบแนวกุมารก็มาร้านนี้เลย ห้างไอคอนสยามนะครับทุกคน โอ้เทวตาศิลปะ เดี๋ยวผมอ่านผิดเทวตาศิลปคม ศิลปะที่ต้องไปด้วยมนต์และพระคาถา ศูนย์รวมความเจริญทางจิตใจ สนใจ ครอบครองบูชา กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับโอ้ อลังการเลยนะครับนี่พระพิฆเนศนะครับ เป็นภาพก็มีนะทุกคน ถ้าอยากได้ก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับนี่ งานศิลป์เลยนะครับเป็นงานศิลป์นะครับนี่ อยู่บนห้างไอคอนสยามนะทุกคนถ้าใครสนใจก็ มาเช่าบูชาได้นี่น่าจะเป็นในหลวงนะ นี่สวยมากนะครับ นี่ เป็นออกแนวงานศิลปะนะครับ ราคาก็น่าจะสูงนะทุกคน พิฆเนศก็สวยนะครับ โอ้นางกวักนะครับ แล้วก็พิฆเนศนะครับทุกคน บนนี้ก็มีที่ให้เรานั่งนะครับนี่ นั่งได้ถ้าเราอยากขึ้นมาชมวัตถุมงคลนะครับ นี่ ขึ้นมาชมได้นะครับถ้าสนใจเราก็เช่าบูชา นี่สวยมาก ด้านนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ เป็นภาพเป็นงานศิลปะ นี่ก็คือบรรยากาศ ชมรมพระเครื่องสุขสยามนะครับ บนห้างไอคอนสยามนะครับทุกคน ก็มีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับให้ความสนใจนะครับ นี่ก็เป็นธงศรีราชาพระเครื่องนะครับ ก็จะมีพระเครื่องหลากหลายนะครับ มีปิดตานะครับหลวงพ่อโสธรขุนแผนพายกุมาร หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับโอ้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ พระบูชาแผ่นปั๊มครึ่งซีกปี2497เป็นภาพเก่าๆก็มีนะครับ พระพุทธโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรนั่นแหละครับ นี่สวยมากนะครับ เหมือนกับด้านบนขึ้นไปชมได้ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะครับทุกคน บรรยากาศ ไอคอนสยามนะครับ ถือว่าคึกคักนะครับ ถ้ามีโอกาสมาห้างไอคอนสยามก็อย่าลืมขึ้นมาชมวัตถุมงคลบนห้างนะครับ พระศรีวสุนธรานะครับ 350,000นะครับ โอ้สวยมากนะครับ 350,000นะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะครับ ถ้าเรียกแบบบ้านเราก็ นางธรณีบีบมวยผมนะครับ มาตรงนี้นะครับ ศรีมหา พระเนชานาคราชนะครับ 790,000นะครับ โอ้ น่าจะเป็นพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเสวยสุขนะครับ นี่ครับเป็นงาน ศิลป์นะครับงานศิลป์ต้องเข้าใจนะครับราคา โอ้นี่พระมหาราชท้าวเวสสุวรรณ รุ่นองค์ธนบดีราชาทรัพย์นะครับ นี้290,000นะครับ โอ้ นี่พัชชิมา ปฏิปทา เทวิมุข คณะปฏิถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ อันนี้จะราคา 99,000 นะทุกคน ก็คงเป็นพระพิฆเนศนะครับ นี่จะเหมือนกันนะครับแต่เป็นสีทอง นี้ 8,500 นะครับ มัชฌิมาปฏิปทา ทวิมุขคณปฏินะครับ นี้ 8,500 ขอ85,000นะทุกคนขออภัยขออภัยโอ้ยจะมาลดราคาให้เขา นี่ 85,000นะครับ อันนี้ 99,000นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะลดราคาให้เขาตายแล้ว เป็นของอาจารย์วัลลภนิ่มสนองนะครับ นี่เป็น ครุธาเทวราชราชาแห่งครุฑนะครับ อันนี้195,000 บาทนะครับ โอ้สวยงามครับ นี่บรมครูมหา นคราชรุ่น2นะครับ อันนี้300,000นะทุกคน นี่ ราคานะครับ 300,000โอ้น่าจะเป็นเงินนะ สุดยอดเลยครับ โอ้ องค์ใหญ่ องค์ใหญ่นี่790,000ทุกคน นี่ครับ790,000ก็ต้องให้คนที่มีกระตังนะครับ มาเช่าบูชานะครับ นี้790,000นะทุกคน อ๋อก็มีรายชื่ออาจารย์ที่เขาทำนะครับนี่อาจารย์ชาญ บุตรตาชัยนะครับ นี่เป็นบรมครู มหานคราชรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้190,000 195,000ผมคอยจะ ลดราคาให้เขาอยู่เรื่อยเลย แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ครูขชา นี่ของอาจารย์วันลบนะครับ นี่ก็110,000 บาทนะครับ มาตรงนี้เป็นพระพุทธไสยญาติประทับราหูนะครับ นี้390,000นะทุกคนโอ้ สวยมากเลยเนี่ยสวย นั่นเป็นงานศิลปะนะทุกคน ราคาเลยสูงนะครับ วิจิตร งดงามมากนะครับ อย่างเราคงได้แต่ชื่นชมนะครับ นครนาคาพญานาคราชนะครับ 320,000นะทุกคนโอ้วิจิตรพิสดารมากเลย สวยมาก โอ้ฝรั่งต่างชาติเขาก็ให้ความสนใจนะ นี่อยู่บนห้างนะทุกคนอยู่บนห้างไอคอนสยามนะ ราคาก็มีแต่หลักแสนเลย อันนี้550,000นะครับ นี่ของพระ อาจารย์ชาญนะครับของอาจารย์ชาญนะครับบุตรดาชัย550,000นะครับ เป็น มหาศรีพญา สุกบันมงคล ก็คงเป็นพญาครุฑโอ้ยสวยจริงๆทุกคน นี่สวย
That is very cool. You get a picture of it.
มาด้านนี้ก็เป็นครุฑาเทวราชราชาแห่งครุฑนะครับ นี้260,000นะทุกคน ว่าดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อเงินด้วยซ้ำนี่โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด งามมากเลย พญาสุบรรณโอ้ อันนี้คำก้องใจแปลงนะครับ เจ้าของผลงานนะครับ ครุธาเทวราชราชาแห่งครุฑนะครับ อันนี้195,000นะครับ มาตรงนี้นะครับพระวินา ยักษ์จตุระ ทิคะนเรศวร อ่านผิดถูกต้องขออภัยนะทุกคน มันเป็นคำคล้ายๆเขาเขียนเป็นงานศิลป์ ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ นี่นี้ 69,000นะครับ เป็นคู่หรือว่าเขา ขายแยกองค์เราไม่แน่ใจนะแต่ติดราคาไว้ เป็นของอาจารย์ธนงศักดิ์นะครับ โอ้ฝรั่งเขาก็ให้ความสนใจนะทุกคน เพราะว่าอยู่บนห้างนะครับอยู่บนห้างไอคอนสยามนะครับ อันนี้ 95,000ทุกคน สติปัฏฐานนะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับสวยมาก คิดว่าจะเป็นเนื้อเงินนะ มาตรงนี้ไม่แจ้งราคานะครับแต่ทำเป็นเหมือน เก่าๆนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ 790,000นะครับโอ้ งามมากเลย นี่เป็นของอาจารย์ชาญนะครับ พระยาพิเภกบรมครูโหราจารย์นะครับ นี่ 95,000นะทุกคน อาจารย์วัลลภนะครับ มาตรงนี้เป็นไอรา 99,000 90,000 เอ้ย 99,900นะครับ ไอยราเป็นของนรินทร์มงคลชัยนะครับ นี่เป็น ครุเทวา ครุธาเทวราชราชาแห่งครุฑนะครับ นี้ 295,000นะครับ โอ้มาตรงนี้นะครับทุกคน ของอาจารย์ชาญ บุตรดาชัยนะครับ นี้ 159,000นะครับ พระศรีวสุนธรานะครับ มาตรงนี้เป็นพระพิฆเนศกรุณานะครับ 85,000 นะครับ เป็นของอาจารย์วัลลภนะครับ โอ้ 380,000นะครับ มหา ปรมาต มันคณปตินะครับเป็นของอาจารย์ชาญ บุตรดาชัยนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นงาน ศิลปะนะครับ เป็นงานศิลปะบวกกับ วัตถุมงคลนะครับ แต่ว่าเป็นวัตถุมงคลก็ได้นะครับ แต่ราคาก็จะสูงนะทุกคนนี่ อยู่บนห้างไอคอนสยามนะครับ นฤมิตเทวานะครับ ภูมิใจนำเสนอ นฤมิตเทวา นิทรรศการศิลปะที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นตัวตนของผู้ที่ทำงานเพื่ออนุรักษ์ศิลปะไทยนะครับ คือกลุ่มช่างหัตถศิลป์ไทยรุ่นใหม่ ที่บอกเล่าเรื่องราวศิลปกรรมไทยในอดีตผ่านผลงานประติมากรรมทรงคุณค่า โดยศิลปินไทยในยุคปัจจุบันสืบสานความเชื่อทางศาสนา และพลังศรัทธาของผู้คนในครั้งอดีตส่งต่อความงดงามทางพุทธศิลป์ให้อยู่ยั่งยืนนานไม่เสื่อมคลายนะครับ เรานำแนวทางและทักษะของช่างศิลป์ไทยโบราณที่หาชมได้ยากและมีกระบวนการทำงานซับซ้อนอาทิเช่น งานเขียนลายรดน้ำงานปิดทองคำอ๋อเป็นงานศิลปะนะทุกคน ราคาก็เลยค่อนข้างสูงนะครับ นี่ครับผลงานครับ ก็จะมีอาจารย์ชาญบุตรชัยวันลบนิ่มสนองคำ กองใจแปลงตูนธีรศิลป์ ตูนธรณีศิลป์นะครับขออภัยที่อ่านผิดแล้วก็ นัทคเนศ ฉัตรินทองสุทธินะครับแล้วก็ สุริศักดิ์ พ้นภัยพานวรัชทพงษ์ แหล่ทองคำนะครับณัฐฐานิตา การจนะชัยพิวัฒน์นะครับ ใครที่สนใจนะครับงานศิลปะ สวยๆนะครับก็มาชมได้นะครับ หรือจะมา สนับสนุนผลงานก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ